สวัสดีครับทุกท่านทุกคนที่กำลังชมช่องของ joe channel นะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนและก็ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องของผมนะครับมื้อนี้ครับ กินข้าว <laughs> ยามเช้ากันอีกแล้วครับ9 โมงเช้าฟังให้เก่าแล้วเนาะ กับราดหน้าครับผมเผ็ดๆไล่ไขวันใหญ่คือเก่าแล้วครับช่วงนี้ก็ ตรวจเบิ่งแล้วครับก็ จางๆไปแน่แล้วครับใกล้สิหมดแล้วก็เลยหาหยังแบบแซ่บๆเผ็ดๆมากินแบบให้มันหายซางไข่ไปเลยเนาะทุกคนเนาะมาเรามากินน้ำกันครับผมมื้อนี้ก็เป็นราดหน้าทะเลครับผม ราดหน้าทะเลเส้นใหญ่นะครับจัดแบบโอะๆเลย มาครับทุกคนหิวแล้ว โอ้ มื้อนี้ก็มีงานขาวดำอีกแล้วครับบ้านผม จะจุดพลุสามเทื่องสิก็คือแม่นแล้วล่ะ นี่ก็ กักตัววนไปครับให้มันครบตามกำหนดครับนะทุกคนเนาะ ทำให้ พวกไอ้ เชื้อหยังมันก็จางหายไปหลายแล้วครับ มาลุยกันเฮามาแซ่บๆกันทุกคน มีทั้งหมึกทั้งหอย เราบ่เห็นกุ้ง ทะเลแบบไหนบุทะเลแบบว่าบ่ครบหมดอะ ทะเลบางอย่าง แล้วแต่ทางร้านเพิ่นมีหยังแหน่เฮากินตามนั้นล่ะเนาะทุกคนเนาะมาแซ่บๆกันครับ แต่แหน่มันเผ็ดเผ็ดสับสายจังหน่อย ราดหน้าเส้นใหญ่ครับ ร้านเปิดใหม่บ่เคยกินเฮาก็สั่งกินครั้งแรก ร้านนี้แดงร้านประจำบ่ได้เปิดครับว่าพี่น้องญาติบ่สบายเพิ่นไปเบิ่งพี่น้องต่างจังหวัด รสชาติโอเคอยู่ครับได้อยู่ มันอยู่ที่เราปรุงแบบถูกปากบ่เท่านั้นเนาะแม่นบ่ทุกคน อันหนาก็มีผักครับผมผักแบบผักเน้นๆต้องแซ่บ ปรุงรสแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานเลย รสชาติที่กินประจำ ครับ หอย ตัวหอย ที่เน้นปลาหมึกหมึกไห่ครับ มันนี่เป็นหมึกบวง ช่วงนี้ยากอะ ไม่กินหรอกครับกินแต่น้ำร้อน ยากินครบแล้วหมดแล้ว เพราะว่าเชื้อมันก็จางหมดแล้ว กินแต่น้ำร้อนแบบ น้ำอุ่นตั้งแต่ขาเชื้อไปเรื่อยๆเนาะ ก็เส้นที่จะเหนียวๆจังหน่อยคน เผ็ดดีคือเก่า รู้สึกว่าตั้งแต่ ติดเชื้อโควิดมาเนี่ย กินข้าวได้หลายกว่าเก่าครับ หิวบ่อยพร้อม รู้สึกแปลกๆเจ้าของอยู่ กินหยังก็แซ่บนะ บ่เป็นคือจั่งเขาว่าเลยว่ากินหยังก็บ่รู้รสรู้ชาติ อันนี้อิหยังกินแซ่บหมดทุกอย่าง กินอิ่มอย่างสิก็หิวอีก ขออนุญาตเลยทุกคน สุดยอดเลย แซ่บครับอร่อยลงตัว มันทุกเทื่อเลยนะครับทุกคนคำรับชมและการมารับชมเพื่อความแซ่บความเพลิดเพลินนะครับช่วงนี้ก็จังหวะแล้วครับเป็นช่วงกักตัวนะครับเนาะเมนูกับข้าวอาจจะเป็นเมนูธรรมดาบ้านๆที่ละนำเสนอเพื่อความแซ่บนะครับเพื่อความคิดฮอดเนาะจากคิดฮอดกันคำว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งแง่กันเด้อโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมเดี๋ยวมาแซ่บกันในคลิปหน้าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อิ่มพอดีเลย